สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา
งูป่า
ยาม ยังกับคุณ มายามแงบค่ะ
หลังแรกงูปลาเข้าตัวกับใหญ่
นี่ ยามแงบ หลังที่หนึ่งเว้ย
เข้ากิน
เจองู งูอย่างอ่ะ
งูป่า
ว้ายว้ายเฮ้ย
เป็นอิ่ม
หลังแรกก็เจอ งูเข้าไปแล้ว นี่ใส่ในหนองแล้วจ้ะนี่ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้า ไปต่อ ไหนอะ
หางสองก็ไม่เข้า
ได้ไหม
หางสองก็ไม่เข้า ใส่หมวกครับ ที่ตาย
ไม่ได้
นี่เราจะได้กี่โล
ไม่เททิ้งเหรอ
บ่เอาไปใส่อีก เอาไปเทใส่กับโผ เทใส่
ไปไข่ต้มเดิน ไหน ไปดู ไหนไม่เห็นเลยอะ ยังไง กี่ตัวโอ้
ตัวส้มใหญ่
ตัวใหญ่มาก โอ้เขาต้องมีล็อกอันนี้ด้วยเหรอหามันขึ้น
แมวบ่เห็นมันดินเลย
อืม ไหนตัว โอ้ ได้แล้วหนึ่งตัว
ค่อยเทดู
เออ เดี๋ยวค่อยไปเทตัวใหญ่มาก หมานหมานหมาน อีกเท่าไหร่นะอีก7ใช่ไหม
หลัง
อู้ตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ละตัวนี้ใหญ่ ใหญ่มากตัวนี้
นี่ได้แล้วหนึ่งตัว ไปต่อ
หนึ่งสองนั่ง
ไป อุ้ยอุ้ย
ห้าหลังได้หนึ่ง
เข้าไหม
หนึ่งสามสาม
ไปกันต่อ จ้า ไปกันต่อเลยจ้า ดูว่ามันจะมี อีกไหมเหลืออีก6หลัง ว่าสิหมานมาจ้า บรรยากาศเริ่มหนาวแล้ว หมอกลงเยอะมาก นี่จ้า ใส่ในสระด้วยค่ะ นี่ ดูหมอกดู หมอกลงเต็มเลย อุ้ย เข้าไหม ไม่เข้า
นี่แหละร้อนตก หัวหัวนี่ นั่นเลย
เมื่อวานได้ตรงนี้เหรอ
อืม ตัวแรกอยู่ข้างล่าง
เหลืออีกกี่อัน หนึ่งอัน
อีกหลังหนึ่งใช่ปะ หายหลังหนึ่ง
มันไม่ได้หายหรอกคุณลืมเนาะ
หรือหาหรือแบบ
ไหน อีกหลังค่ะจ้า
นี่ไง
โอ้ โอ้อันนี้ตัวไม่ใหญ่มาก นี่ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
คงไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเท หมดหรือยัง
แล้วอีกหลังหนึ่งจำไม่ได้ อยู่ไหน
อีกหลังหนึ่งจำไม่ได้อยู่ไหน โอ้
ลืม
ย
พ่อยางแบกไปใช้ทั้งไหน
ไป
ลูก
มื้อนี้ได้2 ตัวจ้ะ ได้วันละประมาณ2 ตัว
มันก็ไม่เขาดีนะที่รถ
หลังหนึ่ง อีกหลังจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
ไอ้สากับสาม
อยู่สวนเขามีบอ
บอใช่สามส่วน
ไป กลับบ้านกันค่ะ
หายหลังไม่หลังมันต้องมีสี่ หลังต้องมีตาสอง
ไหนโอ้
โอ้ดูว่าฝาออกนี่ในหลังในเท
ตัวนี่
จับออกมาดิจับดู โอ้ยน้องคิดพี่เตจับพี่เตจับ
ใส่ยักหลังล่ะตอง กลัว
สีหลังฮะ
มันอย่างห่างกบมันห่าง
ดูหลังหนึ่ง ท่านได้เข่า
โอ้มันได้หลายตัวนี่มาขังไว้ได้ชั่วมือที่สองเอ้า
มันท่านได้เข่าดีหลักน้ำรถเล็กน้อย
ว้าตัวใหญ่มือนี่มันบ่มี
น้ำมันไหล
มื้อนี้ยายดีเดจักตัว
กบน้อย ตันไปยามบักตันไปโรงเรียนค่อยไปยาม
โอ้
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
ใส่หลังป่ายังดู ใส่หลังละสองสามตัว
ใส่ ตัวหลังละสองมันตายน้ำรถ
ไหนตัวไหนใหญ่สุด
เออตัวใส่
ครับ
ใส่มือนี่มันเราบ่หนอ
ตัว
หมู่บ้านที